Mày ngày đang cò về Hãy subscribe cho yên, เห็นบ่ตัวใหญ่บ่ฮะบ่อู้บ่กบน้าบ่อ๋อตาหยาดเนาะบ่หูบ่หูอยู่ใส่ฮะบ่ บัวนนวดหนวมีย่งหนวน่ะฮะโอ้ ตอนนี้เวลา12บสอโมงกว่าๆเนาะสมแปรงรถตั้งแต่2มือเนาะ2มือมาเนี่พี่น้องเลยสมแปรงรถคันนีเ้เปลี่ยนใหม่ไปเลยเนาะมัน,นก็เปลี่ยนใหม่สมใหม่บัสุกพิงทุกอย่างพี่น้องเลยเนาะถือว่าใส่เวลากับ2มือเต็มๆเ,มเมนาะเสียเวลาเสียเงินพร้อมพี่น้องเลยอา่าก็เลยมาเนี่ยเลยแปรงรถแปรงล่างเรียบร้อยก็สิพากันลงค้นเขา่าค้นหนำ คุณมาไหว้ก้อนบานนี้พี่น้องเลยเนะาะเพราะว่าทางแมวน,นิ้วเกี่ยวไหว้จ้าจ้างมันเข้าตัดแถวนะแถวหัวนะพี่นอ้อยเหลือแต่มัดเด็กนอยกือคนขึ้นมาเก็บไหว้ก่อนราคาชี้คอยเก็บคอยเกีย่ยวไปเถอดหน่อยพี่นอนะ้อยเนาะเพราะว่าทางพันธุ์อา,า,กากาศเนาะคนก็ได้สงฆาวมนาะอยู่พี่นอนะ้อยเนาะให้ เตรียมหับมือพยุฝนต์ฝน菩萨เนาะที่จีเซียดถึงที่เซหก菩萨เอออ่าเซวัยเซนาคนก็เฮาพี่น้องเลยก็ต้องระมัดระวังไว้พี่น้องเลยเนาะก็เลยบุญกับสมแปลงนวดแล้วก็ฝาเก็บเกี่ยวอ่าฝาเก็บเก็บคุณเอาไว้พี่น้องเกี่ยวกับพวกฝาเกี่ยวลายเกี่ยวเล็กน้อยไปถ้าเฮาเกี่ยวล้าแล้วเก็บน้ำท่านเลยเข่าก็ถือน้ำก็เสียหายอีกพี่น้องเลยเนาะ เอาอก่อนอื่องในพี่น้องเด้อการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมีเพื่อนกันบัดสุขุขสุขคนพี่น้องเลยเนาะพบพ,พบพบเจอกันอีกคือเกอ่าเนาะกับช่องยูทูปปาบุญซาละวันพี่น้องเลยพร้อมกับเด็กๆพี่น้องเลยเนาะเตรียมสิ่งลงคนเข่าซอยพอน้องนิ่มันกันน้องวินนี่ก็บจะลงนำ้งนำอ่าวินนี่กับเสาะพันละพี่น้องเลยเนาะอ่าก็มีแต่ใจเอื้อพันละอ่าบึงแทนทั้งสองก็สิลงคนเข่าคนหนาบก่อนพี่น้องเลย คือว่ามืออื่นทางลูกจนทร์ของภาษีเดินทางขึ้นทางเซปโอ,อ,อนเนาะพอในช่วงนี้กาษีไห้แมง่องนี้คอยเก็บขขาเกีียวไปเท่าน้อยพอพอเกีียวหลายเกีียวลกะก็ย่านฝนพี่น้องเลยเนาะเลยเฉลี่นไปเบียบไปงานทางเซปโอนก่อนจกักมือจกักดาแล้วก็จกังหวะการอีกเท่าน,นึงพี่น้องเลยเนาะบุญก็ฝากทางสร้างแปลงรถไปแน่ว่าแต่ว่าเวลาบุญมาอยู่เนาะสร้างเพิ่นกับสิ มาซอยเนาะถ้าว่าโมมีโมมีบอลไปแปลงรถหรือว่าไปสมรถอยู่ไซ่เราก็จะมาซอยขับรถท้ใหนะ้เนาะเอบวงการจ้างเป็นมืออะไรนะเป็นอะไรเนาะเวลาช่วงวุ่นวายอยู่ก็ใช้เป็นไม้เห็ดแทนขับรถให้ไปทางแมงมุมนีน้เพื่นเกนะ็บข่าเก็บหน้าเป็นอะไรเนาะการหาเงินแน่เป็นอะไรผมไปหาเงินกับคือว่าะเป็นนะอะไรเนาะผมมีเงินเนาะมีแต่จ้างคนเงินเฮ้าบอลเด็กทายคลิปเงินกับ มีหยอนวิวกับบดีงบบงงนะเ,ดเ,กกเ,ดเงินกับบัวลายพี่น้องเนาะคือการเฮ็ดเปียกถ้นแหละเนาะถ้าว่าเฮ็ดเปียกบัวลายเงินกับบดีเนาะคือการประทุกสิ้นทุกอย่างพี่นองง้องเลยก็เลยต้องอบีแบง่งเวลาไปเฮ็ดเปียกแนะน่เนาะถ้าบุญเก็บเกี่ยวซาวแมืองนิ้วนี่กเอาหาเงินจ้างกต่สิยวิตกัวพี่นองงนะ้องเลยเนาะโอ้ก็เลยคิดว่าเอาเวลาไปหาเงินไดม้มา,ากมาจ้างคนมาซอยดีกว่า ถ้าตัวได้ผนม,มาก,ก็จะคอยเอ,เอาเองพี่น้องเลย <c oughs> บอกมาบพรว่าเราสีจ่างปะทุกอย่างเนาะกัเห็ดเองน้ำแนำ่ตัวแรกเราไม่มีเวลากะข้าวเวียกจ่างคนพี่นอ้องเลยภาษาโอเคพี่น้องเลยเนาะไปเก,<ป>ก็บข้าวเก็บนาบก่อน,นสวั<ม>สดีน้องนิวอ๋อชิลโลกันพอแล้วบ่เนี่ยฮะลงได้บ่คือบหาใส่เสืฉะขนยาวเนี่ย ชักอยู่ดําได้บชัยเสือขนยาวมันค่าอีกพี่เนอะยโอ้เก่งขนาดโอ้ยมืเบื่อเียห่าวินสิคขับไปใช้ฮะขับรถไปใช่พอสิลงค้นข่าวได้ลกพอลงค้นข่าวกอนเจีอยู่น้ำเปืือยอยู่เทิงเ้อถ่าเก็บลงอยู่ผิดเ้อเวลาพอขับมาเด้ใช่ปะใช่ สบายดีไปลงก่อนเถอะีินเนี่ยสบายดีก่อนเว้ยสบายดีงามเออโอ้ลมขนาดพี่น้องเลยพยุพยุพยุไปเดี๋ยวพอเอารถลงก่อนไปไปอยู่น้ำเบื่อไปเลยไปเลยวินเนี่ยพอจะเอารถลงก่อนเด้อฮึบอึบอย่าหลุดเด้อะอยากไปอยากไปพี่นาะ มักขนาดกำหนดกัน ที่ทางเั้ยกันอ่างลูกเราก็ลงเกีียวเขาซอ,อยพอมาเ่ินนัพ่อ,อ,อไป up รถเดียวกับบก không Để luôn hả đi, chắc thằng gì Chắc ai đi không phù Lung lung chờ, lung, lung. D'an lum, euh ออตอกไม่แป้นใช่ไหมตอกไม้ไม้ใช่นหมน้ำนเฮะกัมัดเดยตอกไม้ใช่นห่ไม้ใช่นี่นึงก็ได้เลยค่ะกับไม้อยางใรม,มัด nó cái rồi cho nó cho này khỏi khắp đâu Nó có lúc lại Ơ ừ, Ô ừ, ừ. ừ, oh, lại thế luôn. Lại Đi vào đi yên Ô, quay thế đi Ô, chạy yên, chạy yên Yên được một thân rồi này Ôi, ไอ,อ,อ,อ้ต้อนอือโอ๊ะโอ้อันน เอา้กนีก็กินวกน้คโอ้ลุกสาวไปเบิ๊ปั๊บปังสิบ ก้องอยู่บนเก้าบบัดปันน่าจะบกไก่ปะฮะบัดปันคือยูพีเนาะเพื่อง,อองอะอนะทำมันกับโกไก่กันมาจบ hậu phương nhao nó ốp ốp Ôi con ơi con ạ lái là จะพาขึ้นพาพาใจเย,ยน็ยยนใจเย็นโอ้ยเรียนกรรมทานเลย

ไมีเชื่ออยู่ด<ไ>ิเชือก,ก้างๆเห็นบ่ sau này sau ra lắng sụp phản là sô đi ชันแรกแห่งมานแน่เ่ยิ่บ แคบนะ เพราะว่าอ <reci Hai S 1> ันเงี้ยมดนี่มันติงเลยฮะเมียเมื่อใชงูใช้งูบ่งูบ่ดูใช่ลรกฮะดูใช้งูนะ แอ็นน้ำว hmm. ินเห็นบ่ตัวใหญ่บ่ฮะบ่อู้บ่กบน้ำบ่อ๋อตาอยาดเนาะบ่หู้บ่หู้อยู่ใช่ฮะวบ่ฮะ บัววนวดมีหย่างหนวดนะฮะโอ้ดูใชู้ใช้ใช้งูนะใช้โหโหห่างมั่งไปดงูใช้งู ใช้ใช้วินจะไปใกลวินยันึงแพงมังเพนะไเหวิเนอร์นั่นเห็นก่อนูวินงเนอร์เห็นบ่เอองูยังกันน่ะฮะงูยั้งหน้าขาดไม่หายแร้ยางหย่างยอิยูไมันจนตแห่ เฮ้ได ouais. ้ปุยย่านจะได้ดีกวากุช <and un> <doubts> uh ูงอ่ะน้ำใส่ช่างอ่ะใช่ใช่ใช่โว้ยมุคบคบพอดีโดนแล้วง่ายยัง ใช้งูใช้วินเนอร์เห็นอยู่ใช้วนเนเวนเนอร์ใช่ไปแล้วไปแล้วเินเนอร์ไปแล้วมาวินเนอร์เนาะไปแล้วงูนั่นไปแล้ว ไปแล้วมันมยูแล้วไปแล้วงูนะวิ่งเห็นอยู่ใส่ตัวไงบอโอ้ยหยาดนะลูกไปัไปหามูปญาติป่ะมันครบเนาะปปอย่ามันครบลูกเด้อปปไปลงผัดไปใหม่ไปต่อไป่ล้งเอ้ยตกกรถิ่ ออย้่ไหนอยู่ไอเออจะเห็นุ่นนาอ่พุ่บ่จะลงไปกันลยังอะไรขยั่งลง่ลไปนอ่ะโอเคพี่น้องเลยเนาะกับคลิปนี้กับบมีิยังไงพี่น้องเลเนาะพาพี่พี่นนองมาชมบรรยากาศเก็บเขาเก็บน้ำพี่น้องเลยเนาะอยู่ตรงไหนตรงหน้าคืมฝ่าคืมฝนมาล้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะอยู่ดีไม่แห้งพัะชกุลทุกคนเดอ้อเนอะาะทำบุญเองก็ต้องขอขอบคุณทุกคนขอบใจทางผู้ใหญ่เจ้บุญประตูทานที่เข้ามาประสมเดอ้อเนาะสลหรับคลิปนี้ขอลาก่อนนะพี่น้องสบายดีพัะชกุลทุกคน